หัวข้อคลิป YouTube มุกดาหารสปีดเทรน ก้าวใหม่แห่งการเดินทางสู่ตะวันออกเฉียงเหนือของไทย บทความ ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำ มุกดาหารสปีดเทรน มุกดาหารสปีดเทรน คือโครงการรถไฟความเร็วสูงที่ถูกจับตามองอย่างมากในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารที่เป็นศูนย์กลางการค้าและการคมนาคมเชื่อมต่อกับประเทศลาวผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองทำให้โครงการนี้มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการเชื่อมโยงระดับภูมิภาค มุกดาหารสปีดเทรนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายใหม่ ที่เชื่อมต่อจากนครราชสีมามุกดาหารสวรรณเขตโดยเน้นการเดินทางที่รวดเร็วปลอดภัยและทันสมัยด้วยเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงระดับสากล คาดว่าจะใช้ความเร็วเฉลี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาถึงมุกดาหารได้ภายในเวลาเพียง สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น หนึ่งในจุดเด่นของมุกดาหารสปีดเทรนคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาคอีสานตะวันออก นักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางมาสัมผัสเสน่ห์ของเมืองมุกดาหารได้อย่างสะดวก รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยงาม ชิมอาหารพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์หรือเที่ยวตลาดอินโดจีนที่มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย ในด้านเศรษฐกิจการมีรถไฟความเร็วสูงผ่านมุกดาหารจะช่วยดึงดูดนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะธุรกิจโลจิสติกส์และการค้าชายแดน ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างมาก นอกจากนี้มุกดาหารสปีดเทรนยังมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงไทยกับประเทศเพื่อนบ้านผ่านทาง โครงการรถไฟลาวเวียดนาม ซึ่งมีแผนที่จะเชื่อมจากสวรรณเขตไปยังเวียดนามตอนกลางในอนาคต ทำให้มุกดาหารกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเส้นทางการขนส่งระดับภูมิภาค แม้ว่าโครงการยังอยู่ในขั้นวางแผนและศึกษาความเป็นไปได้ แต่กระแสตอบรับจากภาคประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ถือว่าดีมาก หลายคนคาดหวังว่าโครงการนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนในภาคอีสานให้ดียิ่งขึ้น มุกดาหารสปีดเทรนจึงไม่ใช่แค่เพียงโครงการรถไฟความเร็วสูง แต่คือก้าวสำคัญของการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอีสานอย่างยั่งยืน คำอธิบายใต้คลิป Description เจาะลึกโครงการรถไฟความเร็วสูง มุกดาหารสปีดเทรน ที่จะเปลี่ยนอนาคตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เส้นทางใหม่แห่งการเดินทางที่รวดเร็ว ทันสมัยและเชื่อมไทยกับลาวเวียดนามอย่างไร้รอยต่อ แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมุกดาหารสปีดเทรน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมุกดาหารสปีดเทรน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟความเร็วสูง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟอีสาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพัฒนาอีสาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวรรณเขต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโลจิสติกไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินทางเร็ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟอนาคต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชื่อมไทยลาวเวียดนาม Top สิบ Keyword มุกดาหาร Speed Train รถไฟความเร็วสูง มุกดาหาร Speed Train การเดินทางอีสาน เชื่อมโยงไทยลาว ตลาดอินโดจีน แม่น้ำโขง พัฒนาเศรษฐกิจอีสาน รถไฟชายแดน การคมนาคมอนาคต หากต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงบรรยายหรือสคริปต์ตัดต่อวิดีโอ แจ้งได้เลยครับ